เอาละครับวันนี้มาเล่นเกมรถไฟนะครับ ซึ่งเกมนี้ เอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าผมเองก็เพิ่งกลับมาเล่นในตอนนี้อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย 3 4 ขอหน่อย 4 คนเลยทีนี้ มีพวกไว้ตก โอเค มา ละทองคำแท่งโต๊ะเพื่อขาย เนี่ย เดี๋ยวมันโดนขโมย ซื้อถ่านหิน โอเค นี่ ตอนนี้ได้ต้องการซื้อถ่านหินแล้ว เอ้ย แล้วเพื่อน โอเค เพื่อน3คนยังอยู่ เอ้ย เอา นี่ถ่านหิน เอาไปใส่เลยทีนี้ได้เชื้อเพลิงแล้ว โอเค เราจะเดินหน้าไหม เอ้า ทำไมมันแหลกอ่ะ เอ๊ะ เรามีเงิน50บาท เอาไปซื้อปืนก็ได้ โอ้โห ซื้อปืนพกแล้วกันนะ เอ้ย หยิบปืน หยิบปืน เก็บยังไง เก็บได้แล้ว มา เรามีกระสุนทั้งหมด 24 นัด เรียบร้อยไป ลุย ให้ขับอะ ลุยเลย Let's go อ่ะ บอกก่อน Hello Let's go now เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ Let's go now นี่ตายเลยเหรอ เฮ้ย ชื่อเหมือนกันซะด้วย ไปเลย ไม่รอละ ชีวิตใหม่ด้วยผ้าพันแผล เราต้องชุบชีวิตให้เพื่อนได้ไหม เอาละครับมาผจญภัยกัน ถึงจะมีแค่คนเดียว น่าจะเป็นบอทนะเนี่ย 2 คนนี้ ทุกคนครับเหมือนจะเห็นม้ากันด้วย นี่ม้าเต็มไปหมดเลย ความเร็ว 64 แต่เราก็ไม่ยิงม้าเพราะว่าเราเป็นคนรักสัตว์ เอ๊ะ ที่นี่มี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คือว่า อันนั้นแร่หรือเปล่า มันเกี่ยวไหม เอ้ย ไม่เกี่ยว โอ้ยแย่เลย กลับไปบนรถไฟดีกว่า หนึ่งคน ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลยตอนนี้ งั้นก็เอาชีวิตรอดคนเดียวก็ได้ เชื้อเพลิงไม่มีแล้วอะ โอ้เชื้อเพลิงจะหมด ยังไม่ทันถึงไหนเลยเนี่ย โอ้ย รู้สึกเสี่ยงแล้วเนี่ยไม่มีเลยอะ เอ้ย ถ้าเชื้อเพลิงไม่มีแสดงว่า โอ้โห แย่แล้วทุกคนไม่มีใครซื้อถ่านหินให้ผม เชื้อเพลิงไม่มีแบบนี้ ถ้าเดินเอานี่ก็เสี่ยงเนี่ย รู้สึกลำบากมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ว่าแต่ไม่มีบ้านเลยสักหลังนี้ <chuckles> เดี๋ยวเราทำการข้ามคลิปกันนะ ว่าจริงๆแล้วเราจะเจอใครหรือเปล่า มืดแล้วทุกคน โอ้โห เอ้ย โอเค เอ้ย ไม่มีซอมบี้เลยเหรอ นี่ฟ้าผ่า เอาแล้ว เรียบร้อยเลือดหายไป2ขีดเลยเหรอ งั้นเก็บแล้วกัน นี่เฮ้ย เก็บ ไงดีอะ F ยกเลิกการเก็บ F อ๋อกด F ไป เอาล่ะเราได้เชื้อเพลิงมาแล้ว2แต่นี้บ้านเยอะ เฮ้ย เก็บก่อน2กด E เก็บโอเค อันนี้เก็บ คุ้มค่าโอเค น่าจะได้ ไปกลับไปที่เดิม โอ้ยเลือดก็เหลือแค่นี้ เดินกลับไปที่เดิมครับทุกคน เอาละ ตรงไปยาวๆ เฮ้ย มาเร็วๆ นี่แน่ มา เอ้ย โอ้ย เดินไปเรื่อย เดี๋ยวข้ามคลิปแล้วกันนะ มันเสียเวลานานอะ จึ๊บ กระดึบ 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 คือไม่มีเพื่อนอะ โซโล่ก็ลุยได้ สังเกตว่าเลือดอะก็ขยับขึ้นทีละนิดนะ เกมนี้ต้องใจเย็นอะ ถ้าพูดตรงๆอะ ในเกมนี้เดี๋ยวผมหาเวลาเล่นแล้วกันนะ เพราะว่าเกมนี้ต้องใช้เวลานาน ก็เลยคิดว่า เอาไว้ตอนนี้มีเวลาเยอะๆ เดี๋ยวจะมาเล่น ไรเฟิล ปืนไรเฟิล จริงๆมันคือปืนพกนั่นแหละ วิ่งจนเหนื่อยเลยเนี่ย เดินยาวไปครับทุกคน อ่ะ เรียบร้อยแล้วทุกคน อยู่หน้ารถไฟแล้ว กระดึบกระดึบกระชึบ มาแล้วมาแล้ว ไว้แล้วอดทนอดกลั้นในการเดิน เอ้ย อันนี้ไม่ได้ อ่ะ โอเค นี่เป็นเชื้อเพลิงเลย เรียบร้อย นี่ก็เชื้อเพลิง นี่ก็เชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงให้หมด นี่ นี่ก็เชื้อเพลิง เก็บไว้ ไปต่อทุกคน เร่งเลย เอ้ย น้ำมันกองโจรไม่ใช่เหรอ โอ้ย ต้องรีบไปแล้ว กองโจรมันจะมา กลัวมันจะมานี่แหละ ใช่ โอ้ย เชื้อเพลิง หมดไวนะเนี่ย <chuckles> รู้สึกว่าเชื้อเพลิงจะหมดไวอะ อันนี้ปุ่มอะไรอะ อันนี้บ้านเมื่อตะกี้ตอนนั้น บ้านตาจานี้รู้สึกจะมีหลังเนี้ย เดี๋ยวจอด เดี๋ยวจอด เดี๋ยวจอดก่อน มา จอดเลย จอดเลย จอดแถวๆนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย โดด ไป ไปดูซิว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง เอาละ เรามาลุ้นดูสิว่า มีซอมบี้หนึ่งตัวกำลังมา นี่แน่ เก็บก่อนเลย ที่นี่มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีถ่านหินด้วย เก็บก่อนเลย คุณค่า เต็มไหมเนี่ย ยัง เชื้อเพลิง โอเค เก็บเสร็จแล้วก็ไป ที่เดิม ที่นี่รู้สึกปลอดภัยโล่งไม่มีอะไร เราต้องเอาชีวิตรอดภายในคนเดียว เอาละ ไม่มีใครตามมานะ นี่แน่ วางเลย อันนี้คุ้มค่า หนังสือ อันนี้ กาน้ำ โอเค เอ้ย เอ้ย ซอมบี้หนึ่ง เก็บนี่ก่อน มีคุ้มค่าอันนี้ มีคุณค่า มีคุณค่า นี่ขยะเหรอ อ่ะ เชื้อเพลิงพอให้หมดเลย ถ่านหิน เฮ้ย อย่างเยอะเลยอะ จะเต็มไหมเนี่ย อุ้ย อุ้ย จะเต็มแล้วอะ กาน้ำ เอาไปไม่ได้ อ่ะ ไป ลุยต่อ หรือบ้านหลังนี้ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจอด เฮ้ย อย่างนี้ก่อน อย่างนี้ก่อน ขยับไปนิดนึงก่อน เอาละ ไปต่อทุกคน เอ้ย ยิงได้ไหม เอ้ย ยิงได้ แต่ว่ามัน <tsk> เอ้ย ทุบได้นะ อ่ะ ทุบได้ อ่ะ เรียบร้อย ทุบได้ ทุบได้ มีอีกไหมฮะ มีไหม อะไรอ่ะ เห็นไหม ไป 10แหละ น่าจะถึงเมืองแล้วอีกไม่นาน เพราะว่าของจะเต็ม เอ้ย อันนี้เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง คุณค่า โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นมีเครื่องมือ อันนี้คือเครื่องมือเก็บไว้ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ เชื้อเพลิง เชื้อเพลิง อันนี้ เอ้ย น่าจะเต็มแล้ว ไป ต่อ ยาวๆเลยทุกคน ลุย เตรียมปืนไว้ดีกว่า มืดแล้วเจออะไรไหมเอ่ย บางทีเจอท้องฟ้าสีแดงอันตรายมากเลย เอ้ย ที่นี่ เอ้ย เฮ้ย ที่นี่ โอ้โห เงียจังอะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มีหมาป่ามาเหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งก่อน นี่แน่ เต็ม เยี่ยมเลย เฮ้ย กระสุน อย่าเพิ่งมากัดก่อนนะ โอ้ย มาจากไหนเนี่ย ผมว่าผมขับไปดีกว่า ไปต่อไปต่อเร็ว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  ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่อยู่แล้วที่นี่ ถิ่นซอมบี้เยอะมาก โอ้ย <chuckles> ใครอยู่ก็อยู่อะ แต่ผมว่าของเต็มแล้วอะไปดีกว่า เอาล่ะเรามาเจอเฮ้ยด่าน ด้านหน้าคือฐานแล้ว เอาแล้วทุกคนมาเจอ เรียบร้อย เบรกเลย เรียบร้อยครับทุกคน ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป อะ อะไรอะ เฮ้ย ใครมาตายรัวๆแถวนี้ เฮ้ย เอ้า อะไรอะ ทำไมมีคนตายแถวนี้ เอ้ย เอาร้านไม่ขายเหรอ มันไม่ใช่กลางวันอะนะ เอ้ย เกาะไหล เกาะร่างกายเฮ้ย เช้าแล้ว ต้องจอดตรงไหน รู้ยังไม่สุด น่าจะยังไม่สุดแน่ๆ ขึ้นมาก่อน มานี่มานี่ เดี๋ยวขับไปสุดทางก็ได้อะ ยังไม่สุดยังไม่สุด มา อันนี้คือขายใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ 5 บาท เอ้ย มีเชื้อเพลิงเอ้ยขยะ อะ มีคุณค่า ปั้น ก็ 5 เหรียญเองเหรอ โอ้โห ถามจริง 54 บาท โอ้ย ถามจริงนะ จริงจังนะเนี่ย แค่นี้เหรอ ได้แค่เป็นเชื้อเพลิง โอ้โห 54 บาทนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เครื่องมือ เอาไงดีเนี่ย อาวุธเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไฟเหรอ ก็โอ้โห เกาะร่างกาย มา ซื้อนี้ก็ได้ไว้กัน เวลาซอมบี้บุก โอเค เอ้ย จริงๆแค่นี้พอ กันซอมบี้บุก หมุน เปลี่ยนแกน หมุน ลุยได้ ไป ตายเป็นตายเท่ากัน ลุยเลยทุกคน เอ้ย อะไร นี่มันอะไรอะ จุดนั้น เฮ้ย หยุดที่นี่ก่อนเลย อะไรอะ F เอ้ย งั้นเรามาตีที่นี่ก่อนดีกว่า กฎหมายของปราสาท โอ้ย เล่นอยู่คนเดียวนี้ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ซอมบี้ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย มาไม่หยุดหย่อนเลยนะ มีปืนด้วย เฮ้ย จะหมดเมื่อไหร่เนี่ย ตาย 3 นัดละ 0 แย่แล้วไง โอ้โห คนเดียวเฟี้ยว เฮ้ย เฮ้ย เอาไง แย่แล้ว ตายแน่ๆ โอ้ย โอ้ย แย่แล้ว โอ้ย ถอยดีกว่า เยอะเกิน ใครไปสู้ไหวเนี่ย ถอนกลับไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไม่รู้ไม่สน ไปแล้ว คน ไปแล้ว แล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย อย่ามา โอ้ย โอ้โห โอ้โฮ อย่านะ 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 เฮ้ย นี่ขึ้นมาดิ เฮ้ย เฮ้ย อย่ายิง อย่ายิง โอ้โฮ นี่ เฮ้ย เฮ้ย จบแล้วทุกคน โอเคครับไว้จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดฝากกดติดตามด้วยนะ โอ้ย ยังไงก็ต้องยอมแพ้เล่นคนเดียว ฝากไว้ก่อนเถอะคาวบอยทั้งหลาย